อ่ะผมโฟนตุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธของ ซูซูกิ ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศครับ ในบูธของ ซูซูกิ จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ และนี่เลยครับก็คือโฉมหน้าของ Suzuki XL7 นะครับ Hybrid นะครับ นี่แหละครับ ดูหน้าตาดูรูปลักษณ์ต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ราคาแตะต้องได้เลยนะครับ ใครอยากจะหารถยนต์ดีๆสักคันหนึ่งไว้ขับนะครับ นี่ครับ แนะนำเลยครับ Suzuki XL7 นะครับ นี่นะครับดูกันอีกมุมนึงนะครับสำหรับทาง Suzuki XL7 นะครับ นี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ XL7 Hybrid นะครับ สีสันสวยงามนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับคันนี้ครับเอาละครับนี่เลยครับอยู่กับ Suzuki XL7 นะครับพระเอกของงานในวันนี้นะครับ XL7 Hybrid ต้องบอกมี Hybrid ด้วยเพราะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Suzuki ครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ดูด้านนอกแล้วนะครับ ข้างนอกไม่ต้องพูดถึงรถ Suzuki นี่รูปลักษณ์ดูดีอย่างแน่นอน มาดูข้างในครับว่ามันจะกว้างมากน้อยขนาดไหน เหมาะสำหรับคนมีครอบครัวอย่างผมหรือเปล่านะครับ นี่คนรักครอบครัว โอเคครับ พอมาสัมผัสข้างในดู ก็รู้สึกว่ากว้างดีกว้างดีนะครับ แล้วก็พวกคอนโซลอะไรต่างๆ มันก็ดูโอเคนะ มีจอตรงนี้มาให้ แล้วก็พวกพวงมาลัยรวมไปถึงที่นั่งอะไรต่างๆ ก็กว้างดี ถือว่าไม่แคบเลยครับเนี่ยขับได้สบายเลย ผมสูงแล้วประมาณ 174 ก็นั่งได้สบายอยู่นะครับนี่ฮะโอเค ใช้ได้ นี่คือรูปลักษณ์ด้านในนะครับของทาง Suzuki XL7 Hybrid ครับ นี่ครับเป็นสีส้มบ้างครับ XL7 Hybrid นะครับจาก Suzuki นะครับ เมื่อกี้ดูสีขาวมาแล้วครับ นี่ดูสีส้มกันบ้างครับ สีส้มก็สวยไปอีกแบบนะ ส้มตัดดำนะครับ ดูดีเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับ สวยมากครับคันนี้แต่งแบบสปอร์ตเลยครับคันนี้ ตอนนี้นี่ก็มีราคาส่วนลดนะครับกว่า 15,000 บาทด้วยกันนะครับสำหรับ Suzuki Super Platinum Deal ครับ ส่วนนี้นะครับก็คือ Suzuki Jimny นะครับเป็นรถสุดเท่เลยนะครับจากแบรนด์ Suzuki ครับนี่ครับดูครับแต่งมาเป็นแบบนี้ครับนี่ครับมีครอบครัวนี่สามารถไปเดินป่านี้โอ้โหแล้วใช้รถคันนี้นี่โอ้โหถือว่าเหมาะมากครับ นี่นะครับสีขาวแบบไม่แต่งนะครับ Suzuki Jimny นะครับคันเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับสีเขียวนี่แบบแต่งนะครับ แต่นี่ถือว่าแบบเดิมๆเลยครับมีไว้ครอบครองสักคันหนึ่งคงเท่น่าดูนะครับ ส่วนนี้นะครับ Suzuki Ciaz นะครับตอนนี้ก็มีแคมเปญสุดพิเศษอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 378,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งไว้ขับนะครับคันนี้ถือว่าแนะนำเลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ แล้วก็สวยแล้วก็ดูดีเลยครับ ส่วนนี้ก็เป็น Suzuki Ertiga Hybrid นะครับอีกหนึ่งรุ่นจาก Suzuki ครับเป็นรถครอบครัวนะครับใครมีลูก 2 คน 3 คนนะครับ ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ฮะ กว้างขวางใหญ่โตเลยทีเดียวครับ ส่วนนี้นะครับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับรถที่นำมาโชว์ในวันนี้นะครับว่ากันว่าเป็นรถต้นแบบครับแต่ยังไม่มีขายในประเทศไทยนะครับเป็นรถไฟฟ้าจากซูซูกินะครับ คันนี้นี่ EWX นะครับนี่ดูจากด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาวนไปดูด้านหน้านะว่ามันจะสวยขนาดไหนแต่ดูรูปลักษณ์ภายนอกก็ถือว่าดูเท่ดีครับดูแปลกดี เหมาะกับสำหรับการเป็นรถไฟฟ้ารถแห่งอนาคตนะครับ นี่ครับดูเบาะด้านในครับเป็นสีเขียวนะครับ สวยดีครับ และนี่ก็เป็นด้านหน้ารถนะครับของรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ Suzuki EWX นะครับ ดูเท่มากเลยครับ ล้ำสมัยมากๆ อีกหนึ่งรุ่นจาก Suzuki นะครับ Suzuki Carry นะครับรถอเนกประสงค์นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเอารถมา ดีไซน์เป็นอะไรต่างๆก็ได้นะครับรอบนี้นี่เป็น Carry X กับ The Nail Bakery อ๋อ Nail Bakery นี่คือร้านทำเล็บ นี่แหละครับรถยนต์คันนี้นะครับสามารถทำเป็นร้านทำเล็บแบบเคลื่อนที่ได้เลยนะครับนี่คือความมหัศจรรย์ของ Suzuki Carry ครับ
ครับก็มารับแคมเปญดีๆ Suzuki Super Platinum Deal นะครับก็ผ่อนยาวได้ถึง 99 งวด และขับฟรีถึง 90 วันนะครับ ที่เหลือยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของดอกเบี้ยต่ำเรื่องของดาวต่ำนะครับและเรื่องของการทดลองขับถ้ามาที่บูธของเราที่ซูซูกิหรือแม้กระทั่งโชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศเนี่ยรถทดลองขับมีพร้อมรอให้ทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์ของเทคโนโลยีใหม่ Suzuki XL7 Hybrid ครับ
และนี่แหละครับก็คือบรรยากาศทั้งหมดในวันนี้นะครับของบูธซูซูกินะครับยังไงก็เรียนเชิญทุกคนด้วยแล้วกันนะครับหากใครอยากจะหารถยนต์ดีๆสักคันหนึ่งไว้ขับนะครับซูซูกิถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆก็มาได้เลยครับที่งานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้ครับ